มื้อนี้ก็มาซื้อกับข้าวอยู่ตลาดบายพาสสกลนครเนาะค่ะ เอามาเบิ่งกันว่ามีอิหยังขายแหน่ ไข่มดแดง มะโถ่นะคะ
คนละร้านคนละร้านจ่ายร้านนี้ก่อน
จานเท่าไหร่ผม
หืม
แพง
แมงแคง
ก็จะเอาจ้ะ
จานเท่าใดนะ
จานเท่าไหร่ครับ
จานละร้อยค่ะ อันนี้เจ็ดสิบค่ะสามกองสองร้อยค่ะ พ่วงก็มีนะ
ฮะ จม
ไข่มดแดงแปดสิบ
หนึ่งร้อยค่ะ
จานละร้อยบ่
เนื้อวัวจ้า จ้า คุณวัวให้นะแม่
จบงั้น
เหลือแค่นั้นละจ้าหมดแล้วค่ะสองจานละร้อยแปดสิบแม่ เรื่องจ้า นางมันยังบ่มี อ๋อบ่เป็นหนา จ้าจานคะ บ่หาซื้อบ่ได้บ่ บ่ได้จ้า
โอ้นี่หวก
เกี่ยว ชาวบ้านเนาะ
อืม
ของนึงครับ
ได้โลด <laughs> หกสิบแล้วเด้อ
ข้างล่างครึ่งกิโลสองร้อยค่ะข้างบนร้อยเดียว
เนื้ออย่างอัน เนื้อแดดเดียว
โอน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 จ่ายได้ค่ะ ได้เองอย่างเดียวมันไม่มีอ่ะ คิดว่าจะเอาอีก เอาไหนบอกว่าจะ
ปลาสลิด
นี่ครับเดี๋ยวเห็นนี่ครับ ไปเลย
อืมไข่มดแดง
แต่ไข่หมด
โอ้ไข่มดแดงหลายๆเนาะ บ่เอาบ่ไข่มดแดง หลายๆเนาะ
ได้ป่ะ
อยู่อันว่ารีดนะร้อยเพิ่นพุ่นได้หั่นน่ะ อันแปดสิบนึง ม่วง
ลงนะคะ ลง
อืมห้าสิบบาท ใช่หมดเลย
ฮะ ไส้หมู
โอ้ ร้อยยี่สิบบาทก็สี่ตัว แต่ท่าน ว่าให้
จักจั่น
โอ้ ผมก็ไปครับ
ห้าสิบค่ะ
มีคนขายทุกคน
หืม
มีคนขายทุกคน
แซ่บเลยน้องฟ้าแซ่บ แซ่บ
ขนม ต้ม แมงแคงกันหลายหลายจักจั่น อืม อืม รสแห้งอ้าวกุ้งกุ้งกุ้ง เส้น เหนียว
นี่ป่ะ
เอาสิบบาทแต่สุดท้ายเนี่ย มันอันนี้หันมันมันแห้งมันบ่ได้มันบ่นั่นน่ะเวลานะ
ทางผุนคือแปดสิบบาทหนึ่ง
ร้อนฮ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 อน เวลามัน
หลายๆผัดบ่ซื้อ โอเค
นอกอยู่อ่ะ นอก
เนี่ยไปในห้าง
ใช่ป่ะ
ละร้อย
ห้าร้อย
ละร้อย
เอ๊ะยังไง
หนวดหมึกบัก อาหารทะเลก็มี
โอ้ตายมึงยัง
ไก่ทอดป่ะ
แล้วแต่เอาเลยอยากกินหยัง
น้ำตุ่ม ยกลังแท็กซี่ทุกวันไง
ยี่สิบค่ะ ยี่สิบสามโคงห้าสิบค่ะ เอาไปไหนคะ
นี่ไง สามโคงห้าสิบ
อืมเจ้าจะเอาโค้งบ่หรือจะเอาเป็นน่อง
เอานี่เอานะ
ยี่สิบสามชิ้นห้าสิบค่ะ
สามชิ้น
เอาปีกบ่
ตีนเลย ตีนในจานเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเหมือนกันค่ะ เอาสามมาค่ะ สามพันห้าสิบค่ะ
สามอันนี้สามอันห้าสิบป่ะ
เอาสามมาค่ะ
สามอัน
จ้าขอบคุณค่ะ ร้อยหนึ่งค่ะ
นี่เอ๊ะ
เอ้าเจ้าอยากกินหยัง เอาเลย เยอะแยะแนวกิน
ไม่ไม่
ไข่มดแดงอันแปดสิบอยู่แถวนี้แหละ
ไม่ร้อน
เอาอยู่บ่
นี่ร้อยหนึ่ง อันนี้เจ็ดสิบสาม
ว้าย
ว่า
เออ
จ้าแปดสิบบาทจ้า สองกล่องละร้อยห้าสิบจ้าไข่มดแดงแพงไหมคะ
เลยยมเลือกเหรอ
เอาเลย
ก็จ้า
เจ้าเลือก คุณพูนคุณบอก
อืม ดูนี่ครับ
อันเดียวบอกค่ะ
เดี๋ยว
น้องพรพรให้ทราบค่ะลูก
เอาอย่างอีกอยู่บ่ เอาอย่างอีกอยู่บ่
นี่ลูกมานี่มานี่ไปหาพ่อมากินใกล้ๆพ่อลูกมากินใกล้ๆพ่อ โกงแน่
อืมมันเห็นของใหญ่ เข้าไปแล้วเหรอวะซอย
ซื้อพักไป
ป้อนไปอยากได้โกโก้อ่ะ
หนังเค็ม
จ้า ถามได้เลยค่ะแม่ค้าบ้านนอก อันนี้อัน
ครับ เดี๋ยวนะครับพ่อ ใช่นะครับ
หนวดหมึกเอาไหมหนวดหมึก
นะ
หนวดหมึกเอาอยู่อ่ะ
อันนี้มันเป็นตัวสี
ชิว ก็เลยบอก
มากายลูกก็จางโลก
ตีน
สรุปเท่าไหร่ หอมหอมมาสิ
แล้วแต่ เป็ดไก่ อืม
เอาดีกว่า
แล้วแต่ โอ้ช่างมันเรียกว่ากุ้งเป็นๆนี่แหละลูกกุ้งสด
บอกแล้วก็ไปกินหมดเลยก็ ไป
ๆ หอยมะก้อยบอก หอย
หอยไปกินให้เรา
หอยไปก้อย หอยจิ้มบ่เอาล่ะ จิ้มเอาอยู่บ้าง
เจ้า น้อยได้หรอ
ถุงละถุงละร้อยค่ะนี่เนาะ
ได้เลยค่ะ
เอาหอยมาก้อย หอยสลี
ยกทั้งหมด ล่อทั้งหมด
นี่
กอละยี่สิบจ้าสามกอห้าสิบจ้าสองกอสามสิบเลยนะจ๊ะ
นกยังไง
นกยัง
นกแขกจ้า อัน คนคนภาคกลางคนเหนือ
นะครับตัวสุดท้ายแหละ
ตัวอะไร
เอาร้อยห้าสิบครับเอาไหมครับ เจ้าของเขาขายร้อยแปดสิบผมขายให้เลยร้อยห้าสิบ
โอ้ยเจ้าต้องถูกเถอะ
พยา ที่ขายมันเครื่องตานี่
บางลอตเตอรี่นะ
อันนี้รถมาขายลอตเตอรี่แล้วได้ขายจะหนกให้เพื่อนเมดแหละ
ตัวสุดท้าย
เครื่องตา เมดแต่ก็เมด อ่ายังไม่ได้ขายอยู่ลอตเตอรี่
ขายจะนุ่น
ก็จะเอาหนกแถมลอตเตอรี่เอ้ยเอาลอตเตอรี่แถมนกเอาหนกมดก่อนซ้ำขอบคุณนะครับ
สามกอห้าสิบนะคะสองกอสามสิบจ้าถูกไหมจ้า โอ้ยขอบคุณจ้า
ต้องหาผักอ้อมใส่ผักสลัด เลี้ยงมาดับเดือนห้าบาท เลี้ยงครับเลี้ยงครับก็
เดี๋ยว ได้ถามได้เลยนะครับ
เท่าไหร่ครับ
ครับ
สิบบาท
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะครับ
ไม่ถูกหรอกครับ
กอละยี่สิบจ้าสามกอห้าสิบบาทนะคะสองกอสามสิบนะคุณแม่จ้า
นี่ผู้ชาย เปิดมา ซื้อกับข้าวอีกเนาะค่ะที่ตลาดบายพาสสกลนครได้เยอะแยะเลย